นางเอกของเราก็ทำงานมาอย่างหนักเธอเองก็เพิ่งจะได้เลื่อนเป็นหัวหน้านี่ครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยจะมีความสุขเพราะว่าเธอเองยังจะต้องมานั่งสอนงานลูกชายเจ้าของบริษัทอีก คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานี่ครับก็จะเป็นนางเอกของเราเนี่ยเพิ่งจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าหลังจากที่เธอทำงานมาอย่างหนักและวันนี้นางเอกของเราก็ได้ออกมาคุยงานที่ต่างจังหวัดนะครับพร้อมกับผู้ติดตามคนหนึ่งซึ่งก็เป็นพระเอกของเรานั่นเองซึ่งนางเอกของเราก็ไม่ได้ชอบพระเอกนะครับแล้วเธอเองก็ไม่อยากจะให้มาด้วยแต่ว่าด้วยความที่พระเอกของเราเนี่ยเป็นลูกชายเจ้าของบริษัทแล้วทางคุณพ่อพระเอกเนี่ยก็ได้ฝากฝังกับนางเอกไว้ว่าให้สอนงานพระเอกของเราหน่อยนางเอกของเราก็เลยปฏิเสธอะไรไม่ได้นะครับแล้วระหว่างที่มาด้วยกันเนี่ยพระเอกของเราก็พูดแต่เรื่องไร้สาระนะครับจนนางเอกของเราก็แอบดุไปนิดนึงนะครับแต่ว่าพระเอกของเราก็ไม่ได้สนใจแล้วสักพักหนึ่งทั้งสองคนก็ได้มาถึงลูกค้าเรียบร้อยนี่ครับนางเอกของเราก็จัดการคุยเรื่องงานนะครับซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ไม่ได้คุยอะไรเลยนะครับนั่งอยู่เฉยๆอย่างเดียวแล้วสักพักหนึ่งหลังจากที่คุยเรียบร้อยทางลูกค้าก็เลยได้บอกให้กินข้าวนะครับซึ่งพระเอกของเราก็รีบกินเลยนะครับจนนางเอกของเราก็รู้สึกโมโหก็เลยให้ดุไปนิดนึงแต่ว่าทางลูกค้าก็ได้บอกว่าไม่เป็นไรหรอกจากนั้นก็เลยได้ถามพระเอกของเรานี่ครับว่าพ่อของเธอเป็นยังไงบ้างนั่นเลยครับทางคุณพ่อพระเอกกับลูกค้าเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันซึ่งพระเอกของเราก็รู้จักตาลุงเป็นอย่างดีนะครับจากนั้นทั้งสองคนก็คุยกันอย่างสนุกโดยที่ไม่สนใจนางเอกของเราเลยนะครับหลังจากคุยงานแล้วก็กินข้าวเรียบร้อยนางเอกกับพระเอกของเราก็มาหาที่พักนี่ครับพอมาถึงทางพนักงานก็พามาส่งที่ห้องนะครับซึ่งพระเอกของเราก็รีบเดินเข้าไปแต่นางเอกของเราก็ยังไม่ได้เข้าไปนะครับเพราะว่าเธอเองรออีกห้องนึงจนทางพนักงานก็ได้เดินเข้ามาจะเอากระเป๋านางเอกของเราไปเก็บนะครับซึ่งนางเอกของเราก็ตกใจก็เลยได้ถามนะครับว่าห้องฉันอยู่ไหนทางพนักงานก็ได้บอกไปนะครับว่าคุณจองไว้ห้องเดียวนี่ครับพอนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโมโหเลยนะครับก็เลยรีบเดินเข้ามาหาพระเอกแล้วก็ได้บอกนะครับว่าทำไมจองไว้ให้ห้องเดียวพระเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าในฐานะที่ผมเป็นลูกชายเจ้าของบริษัทผมเองก็ต้องมีส่วนในการ save ค่าใช้จ่ายบริษัทเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะจากนั้นมันเองก็เลยรีบเดินออกไปปล่อยให้นางเอกของเรานั่งโมโหอยู่คนเดียวนะครับหลังจากที่พระเอกของเราออกไปอาบน้ำได้สักพักหนึ่งก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามานั่นเลยครับเป็นแฟนนางเอกของเรานั่นเองซึ่งทั้งสองคนก็เพิ่งจะคบกันนะครับแล้วแฟนนางเอกของเราก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันแต่ว่าก็ยังคุยกันไม่ถึงไหนนะครับพระเอกของเราก็ได้เปิดประตูออกมาจ้าเอนางเอกของเราก็เลยรีบกดวางสายนะครับจากนั้นเธอเองก็เลยขอตัวไปอาบน้ำหลังจากนางเอกของเราออกไปอาบน้ำเรียบร้อยพระเอกของเราเนี่ยก็มาหาเครื่องดื่มนะครับแต่ว่าระหว่างนั้นมันเองก็แอบใส่บางอย่างไว้ด้วยนะครับแล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็อาบน้ำเรียบร้อยพระเอกของเราก็เลยได้ชวนดื่มนะครับแต่นางเอกของเราก็ปฏิเสธทางพระเอกของเราก็เลยได้บอกนะครับว่าผมอิจฉาเขาจังเลยนะครับที่ได้เป็นแฟนคุณนางเอกของเราก็ตกกระจายอยู่นิดหนึ่งนะครับก็เลยได้ถามว่าคุณพูดเรื่องอะไร พระเอกของเราก็เลยได้บอกว่าผมรู้เรื่องทุกอย่างนั่นแหละครับคุณเองก็รู้นี่ครับว่ากฎของบริษัทเราเนี่ยห้ามมีแฟนในที่ทำงานแล้วคุณเองก็เป็นหัวหน้าด้วยนะครับเพิ่งจะได้เลื่อนตำแหน่งด้วยผมว่าถ้าพ่อผมรู้มันน่าจะไม่โอเคนะครับแต่ถ้าคุณดื่มเป็นเพื่อนผมผมรับรองนะครับว่าผมจะไม่ใส่ใจเรื่องแบบนี้นางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็เลยปฏิเสธไม่ได้นะครับจากนั้นเธอเองก็เลยมานั่งดื่มกับพระเอกของเรานะครับพอดื่มไปได้สักพักหนึ่งนั่นเลยครับนางเอกของเราก็รู้สึกไม่ไหวนะครับเธอเองก็เลยได้หลับฝันดีพระเอกของเราก็เลยลุกขึ้นมาเปิดอันติพร้อมกับถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเก็บไว้นั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนดึกนางเอกของเราก็รู้สึกตัวนะครับก็เลยลุกขึ้นมาถามพระเอกของเราว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกของเราก็ไม่พูดอะไรนะครับเปิดเป็นคลิปวิดีโอให้ดูซึ่งนางเอกของเราเห็นแบบนั้นยิ่งรู้สึกโมโหนะครับแต่ว่าก็ทำอะไรพระเอกของเราไม่ได้นะครับจากนั้นพระเอกของเราก็เลยได้บอกให้นางเอกเปิดอันติไม่อย่างนั้นมันเองจะส่งให้คุณพ่อของมันดูนะครับซึ่งนางเอกของเราก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนเดิมนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็แต่งตัวเรียบร้อยเตรียมตัวจะกลับบ้านแต่ว่าพระเอกของเราก็เดินเข้ามาบอกนะครับว่าอยากจะให้ผมรบหรือเปล่านางเอกของเราก็รีบบอกเลยนะครับว่าอยากจะให้รบพระเอกของเราก็เลยยื่นข้อเสนอเหมือนเดิมนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสรรพเรียบร้อยทั้งสองคนก็เตรียมตัวกลับบ้านซึ่งพระเอกของเราก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องเมื่อคืนเลยนะครับพูดไร้สาระตามสไตล์พระเอกของเราเหมือนเดิมแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ